ตรงนี้เพราะว่าอยู่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาครับ เรารอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ เกมค่อนข้างเร็ว รอสัญญาณนกหวีดครับ เกมเริ่มครับมาชมกันได้เลยครับ ครึ่งแรกสิบสองนาที นะไม่แน่ใจว่าสิบสองหรือสิบแต่เห็นฝ่ายจัดบอกสิบสองนะครับ ดูราชบุรีได้บอลขึ้นมาครับ ของแท็กทีมเนี่ยมีใครอย่างไรบ้างบอกผมได้นะแล้วยิงตรงนี้โอ้โหแล้วอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับ คิกของแท็กทีมครับ เปิดพุ่งมาแล้วตรงนี้เคลียร์ไว้ได้ครับตรงกลาง จ้องบอลอยู่ครับ เทิร์นมาได้แหม โปรดในหมายเลขห้านะตัวจิ๋วโปรดผิวไปแล้วโปรดผิวผ่านท้ายไม่ได้โอ้อ่านผู้หญิงใครเอ่ย ไม่รู้จักชื่อต้องขออภัยด้วย เป็นไงโอ้โหพยายามจะหาคำให้มันคล้องจอง <laughs> ดูจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหดักเอ้าชนเสาซ้ำอีกทีติดบล็อกครับโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับลพบุรีครับ ใจฟ้าอะคาเดมี่ครับ เปิดมาแล้วบอกเลยว่าสนามสวยมากหญ้าดีมากอยากให้มาทุกคนนะสไลด์บล็อกตรงนี้เอากระชากมาต่อฝั่งขวาครับแล้วกระชากมาอีกทีนึงมาด้วยความเร็วแหมมีน้องผู้หญิงโอ้โหไม่ให้ออกด้วยนี่นิ่งเหลือเกินครับ พยายามจะเพ่งว่าใครทุ่มมาแล้วดีดดีดตรงนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เกือบได้ประตูเหมือนกันครับราชบุรีครับสนามเนี้ยถูกกล่าวถึงกันทั่วทุกทีวีในประเทศไทยครับ ทุกช่องเลยฮะ แล้วมาแท็กทีมโต้ขึ้นมามีโอกาสของแท็กทีมมาฝั่งขวาแล้วยิงตรงนี้โอ้โหไม่ได้จ่ายให้เพื่อนครับยุติที่สิบนาทีครับ เกมเริ่มครับมาชมกันต่อได้เลยครับ อีกสิบนาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับ เปลี่ยนฝั่งบุกกับแท็กทีมครับบุกขวาไปซ้ายครับ ดูย้อนกลับขึ้นมาแล้วเข้าขวาลูกไฟตรงนี้โอ้เกือบได้ครับ โอ้มีแพรวามุดมาจ่ายมาตรงนี้อ้าวขึ้นเกมขึ้นมาฝั่งขวาผ่านมาได้หนึ่งแล้วก็เปิดมาเข้าหน้าต่างครับคนให้ความสนใจเยอะมากเพราะฉะนั้นช่วยกันกดแชร์นะครับแล้วก็กดไลค์คนละไม้คนละมือครับส่วนผู้บรรยายผมย้ำนะไว้แอดไว้พาดูบอลนะครับ จะพาท่านไปดูบอลทุกที่ที่มีฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลเด็กแบบนี้แล้วดูอีกทีหนึ่งจะพาหนีมาตรงนี้แม่แล้วผู้ตัดสินเป่าว่าอย่างไรมีมือดึงหรือเปล่าใช่ครับ สองร้อยกว่าท่านแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อครับสัญญาณมาครับเท้าซ้ายยิงยัดแล้วปั่นโอ้โหเข้าไปเลยครับเผาปัดไม่ออกครับ โอ้แล้วน้องอะไรเอ่ยเท้าซ้ายแล้วดูท่าดีใจเนี่ยขอเสียงเฮเลย ลมมันเล็กน้อยครับตรงนั้น แพรวาสุดยอดสองร้อยสิบเก้าแล้ว ไทเกอร์ปั่นตรงนี้แล้วเกือบได้เหมือนกันครับโอ้โหต้องเคลียร์ก่อนนะ รอบแรกเนี่ยสี่เกมด้วยกันแล้วมาอีกแล้วฝั่งซ้ายแล้วเคลียร์เตะอัดเอามาเข้าทางเผาตั้งป้อมแล้วเปิดขึ้นมาไม่ดีมีโอกาสของแท็กทีมแล้วไปลื่นเองครับแม่ยิงไม่ตรงกรอบก็ไปเสียตอนนี้ ดูจังหวะนี้ครับเล่นสั้นมาแล้วแท็กทีมแท็กทีมโอ้โหสเต็ปนี้มาดูไม่มีแบบไปดึงเวลาแต่อย่างใดครับฟุตบอลเด็กๆแบบนี้สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 อ้าวโอ้โหกำลังทักทายเด็กๆในสนามนี่ก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวดับทั้งระบบเลยลูก โอเคมาดูเกมโต้โต้ขึ้นมาของไทเกอร์ไทเกอร์ขึ้นมามุดมาแล้วตัวไกลมีไทเกอร์เปิดไปเสาไกลโค้งโค้งไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับไทยจบเกมเลยหรือเปล่าถ้าครึ่งละสิบนะ เปิดขึ้นมาแล้วดักไว้ได้เอ้ายังได้เล่นต่อครับแบบนี้แหล่ไปเสียบอลหรือเปล่าไทเกอร์ตวัดมาฝั่งขวามีโอกาสจะตีเสมอหรือไม่แพรวาสไลด์ดักไว้ได้หรือเปล่าโจชัวโอ้โหนังได้กันกดไลค์กดแชร์เลยครับ โหคนกองเชียร์เยอะมากผู้สินน่าจะเป่าจบครับแม่เป็นให้ทีมครับชนะเกมแรก